สัญจรออกนอกห้องส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามาอยู่ในพื้นที่ของตำบล นาหมอบุญอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเรามาอยู่ที่โรงเรียนทัศนาวลัยนะครับซึ่งมีท่านผู้อำนวยการสุวิทย์เจริญเฉลิมศักดิ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ทองนะครับแล้วก็จะมีตัวแทนของนักเรียนของโรงเรียนทัศนาวลัยเข้าร่วมพูดคุยกับเรื่องราวของทางด้านการใช้พลังงานทดแทนด้วยคุณมีการ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกราบเรียนเรื่องเป็นรูปแบบเป็นขั้นตอนนิดนึงนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะในองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นระดับตำบลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น จะมีได้รับ มีการกระจายอำนาจจากรัฐบาลกลางหน่วยงานกลางหรือรัฐบาลกลาง ได้แก้ปัญหาด้วยการ ยึดอำนาจบางส่วนกลับไปสู่รัฐบาลกลางเช่นในเรื่องของการอุดหนุน
ของหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาคองค์กรต่างๆก็คงจะต้องเข้าสู่กระบวนการตรงนี้ทีนี้ถ้ามันมีในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆเหล่านั้นในเรื่องของ
นั้นจะต้องจัดทำโครงการนำเสนอให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นๆ ก่อนที่จะสิ้นปีงบประมาณหรือภายในก่อนที่วันที่ 15 สิงหาคมของทุกปี เพื่อที่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นๆจะได้นำเสนอโครงการต่อผู้ที่มีอำนาจคือคณะอนุกรรมการการกระจายอำนาจระดับจังหวัดจะเป็นผู้พิจารณาโครงการแต่ละโครงการที่ของบสนับสนุนไปยังตำบลว่าจะผ่านหรือไม่และขั้นตอนต่อไปสมมุติว่า
ถึงผู้ที่อยู่ในโรงเรียนที่จะพัฒนาโรงเรียนที่จะให้ความรู้กับลูกๆหลานๆแล้ววันนี้ที่เรามาอยู่ที่โรงเรียนทัศนาวลัยผู้ที่เรียกว่าผลักดันเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญ
ไปทาง สถานีวิทยุนะครับที่วันนี้ท่านผู้อำนวยการท่านมีภารกิจนะครับจริงๆท่านก็ฝาก หน้าที่เอาไว้ว่าให้ดูแล และก็ถ่ายทอดความคิดแนวความคิดอะไรต่างๆนะครับ สำหรับในเรื่องของ ข้อมูล ความเป็นมาของโรงเรียนนี้ที่ได้สนใจในเรื่องของพลังงาน จริงๆแล้วโรงเรียนเราเห็นจริงให้ได้ ก็พยายามทำทุกรูปแบบครับทดลองทำ นะครับทดลองทำให้ดู ให้นักเรียนมาทดลองทำ แล้วก็นำกลับไปใช้ที่บ้านโดยใช้แกนนำของนักเรียน บางส่วนก่อนนะครับโดยเราจะเริ่มต้นโดยเฉพาะถ้าเราเห็นอยู่ที่อาคารสมเด็จย่าข้างหน้าเราเนี่ย คือเป็นจุดเริ่มต้นก็ไม่มีงบประมาณสนับสนุนเพราะว่าเป็นอาคารที่ไม่มีในทะเบียนแล้ว
ครับ
นะครับแต่ชาวบ้านยังรักษาอนุรักษ์เอาไว้ซึ่งเราต้องการว่าจะทำยังไงจะให้อาคารหลังเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับ
ครับผมในส่วนของที่ผมมีโอกาสได้เข้าไปดูเนี่ยอาคารที่พูดถึงเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสัก 3-4 ห้องได้นะครับ
ครับ
ข้างใน
จัดห้องเรียนก็
คุณขวัญทองสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมความรู้สึกที่เข้าร่วมโครงการนี้กับอาจารย์อำนาจ
สูบน้ำใช้จากบ่อบาดาลขึ้นแท้งของโรงเรียนเนี่ยเราก็ รณรงค์พยายามบอกเด็กเมื่อน้ำล้นก็ควรที่จะไปปิดนะคะกับคัทเอาท์ไฟฟ้าเพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้าแล้วก็ประหยัดน้ำนะคะก็สอนเด็กอยู่เสมอว่า เราควรที่จะรักษามันก่อนที่มันจะไม่มีให้ใช้ นะคะแล้วอีกหลายเรื่องการใช้ไฟ
พาดพิงมาเลยบอกรางวัลที่ไปประกวดสิ่งประดิษฐ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเราส่งชื่ออะไรครับชื่อสิ่งประดิษฐ์
จักรยานน้ำพุเพื่อสิ่งแวดล้อมครับ
มันเป็นยังไงครับ
ประหยัดพลังงานและก็ได้ความแข็งแรงในตัวด้วยครับ
คือน้ำพุเนี่ยก็คือเหมือนน้ำพุตาม หน่วยงานต่างๆไปซื้อพวกวัสดุมาไม่ต้องเลย
ครับ
คือตรงนี้ไม่ต้องมีอะไรประดิษฐ์แค่เจาะรูอย่างเดียวใช้ได้เลย ได้
ได้ครับ
มีรางวัลอะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างครับวันนั้นแต่ก็แทนที่ว่าจะใช้เครื่องสูบน้ำเราก็ใช้
อ๋อ
เครื่องปั่นจักรยานใช่ไหมครับ
ครับ
เครื่องปั่นจักรยานที่มองเห็นอยู่ด้านข้างเนี่ยปั่นน้ำจากสระน้ำเนี่ย นี่ก็เป็นใช้ได้นะ
ได้ครับ
ใช้ได้ บอกว่าปั่นบอกว่าตอนนี้ดูแล้วเมื่อเช้าเนี่ยน้องๆปั่นโอ้โหได้แป๊บเดียว บอกว่าเยอะ ก็ เรียกว่าเข้ามาร่วมโครงการหลังจากที่เราได้ลงมือทำเองบ้าง
ตัวนี้มาให้เด็กได้ทดลอง ว่าระบบการทำงานทำอย่างนี้ครับอันแนวโน้มต่อไปในอนาคตโดยเฉพาะตัวนี้นะครับของเราเองจะเอาออกสู่ชุมชน ก็คือปัจจุบันนี้โรงเรียนเราก็คือจัดสวนหย่อมจัดน้ำพุตามงานพิธีต่างๆอยู่แล้วในโดยชุมนุมไม้ดอกไม้ประดับมันออกไปใช้ให้บริการกับชุมชนนี่คือแนวคิดที่วางไว้ครับ
ครับทราบข่าวว่าอาจารย์เนี่ยก็จะคิดในเรื่องของอาคารประหยัดพลังงานด้วย
ครับ
แนวคิดตรง
เพิ่งมีเทอมนี้นะครับเพิ่งเริ่มมีเทอมนี้นะครับ
ครับผมในส่วนของผู้บริหารสถานศึกษานะครับให้การสนับสนุนอย่างไรบ้างครับ
ก็ ทางท่านผู้บริหาร